สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมต่ายครับ ขายรถยนต์มือสองอยู่ที่ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดปทุมธานี รถปีใหม่ๆ ใหม่น้อยๆ และสภาพสวยๆแบบนี้ หามาตลอด หามาให้พี่ๆ หามาให้เพื่อนๆ หามากับคำว่า เก้า บาทก็เป็นเจ้าของรถได้ เก้า บาทเป็นเจ้าของรถกับ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า ได้อย่างไม่ยากไม่เย็นนะพี่นะ มีปัญหาอะไรติดต่อสอบถามต่ายได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก เบอร์นี้ แอดไลน์เพิ่มเพื่อน และที่สำคัญมีคำตอบเรื่องรถยนต์มือสองให้พี่แน่นอน วันนี้ต่ายนำเจ้า Yaris Ativ นะครับพี่ ปีจดทะเบียน สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์วิ่งมาเพียง หนึ่งหมื่นหกพัน โล ตัวนี้สวยๆกับเป็นตัวเก๋งสี่ประตู พันสองร้อย ซีซี สี่สูบ เก้าสิบสอง แรงม้า จดทะเบียน สองพันยี่สิบสอง เปิดถูกด้วย เปิดไม่แพง เปิดเพียงแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทพอพี่สี่ประตู เอทีฟคันนี้ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท วิ่งมา หมื่นหกพัน โลเท่านั้นเอง สี่สูบ พันสองร้อย ซีซี เก้าสิบสอง แรงม้าตอบสนองเยี่ยม และที่สำคัญ เก้า บาทใช้งานได้แน่นอน เก้า บาทเลทผ่อนอยู่ที่ แปดพัน บาทต่อเดือน ระยะเวลาผ่อน เจ็ด ปี มีมากดาวมาก ไม่มีไม่ต้องดาว มี เก้า บาทเอามาพอจบทุกสิ่งจบทุกอย่างค่าจัดค่าดำเนินการจัดการให้หมด เซ็นที่บ้าน เซ็นที่ไหน เซ็นที่โรงงานขอให้บอก เดี๋ยวต่ายส่งทีมงาน ส่งธนาคาร ส่งไฟแนนซ์ ส่งที่ที่ปรึกษา ไปหาพี่ หรือสะดวกโทรหาต่ายก่อนก็ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก พี่เป็นเจ้าของ Yaris Ativ สีขาวสวยๆ คันนี้ จดทะเบียน สองพันยี่สิบสอง ไมล์วิ่งมาเพียงแค่ หมื่นหกพัน โลเท่านั้นเอง ออกรถ เก้า บาท จบที่ต่าย จบที่ เอ็ม ซี ลำลูกกาคลองเจ็ดปทุมธานี แปดพัน บาทต่อเดือนระยะเวลาผ่อน เจ็ด ปีครับผม วันนี้ฝากไว้ด้วยพี่สวยๆแบบนี้มีมาไม่บ่อย มีมาแล้วอยากได้อยากมีอยากเป็นเจ้าของ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก มีคำตอบครับผม สวัสดีครับ